ZNOOZE ฮาสวีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้กับผมนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Anime Last Stand กันอีกเช่นเคยครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็จะมาพูดถึงการอัปเดต UI ใหม่นะสำหรับ Anime Last Stand นะครับ ว่ามีอะไรอัปเดตบ้าง ซึ่งบอกเลยว่าครั้งนี้คือผิดคาดจริงๆ คือมันคือเรื่องที่ดีเนาะเกิดการเปลี่ยนแปลงในวงการที่เราเล่นเกมอยู่และ Anime Last Stand เคยเป็นเกมที่ไม่ได้ คิดจะปรับเปลี่ยนอะไรหรือปรับเปลี่ยนไปในทางที่แย่ลงนะแต่ปัจจุบันบอกเลยนะเขาว่าเขามาถูกทางแล้ว อย่างแรกเลยที่ผมแบบจำได้เลยที่ผมเคยพูดไปอัปเดต log นะ แก้ไขเป็นที่เรียบร้อยแล้วคือฟอนต์ใหม่ด้วยอ่านง่ายขึ้นและดูดีขึ้นอย่างมากผมเลยบอกว่าเนี่ยคือสิ่งที่ผมอยากให้เกิดขึ้น ไม่ว่าผมจะไป map ไหนก็ตามแต่ที่ผมเคยพูดไว้ ผมอยากจะให้มันเกิดการอัปเดตอย่างเงี้ยค่อยๆ ปรับค่อยๆ เปลี่ยนไปนี่คือ1ก้าวที่ดีสำหรับผู้เล่น Anime Last Stand นะยินดีด้วยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็น title นะ หรือจะเป็นลักษณะของโปรไฟล์ก็คือเปลี่ยนใหม่หมดเลย มันดูง่ายดูใช้งานง่าย และยิ่งไปสำคัญกว่านี้คือสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้ก็คือ unit ใช้งานง่ายมาก แล้วก็ดูดีด้วย แล้วสิ่งที่ผมเคยพูดไปว่าเฮ้ยไอ้ตรงเนี้ยมันใช้งานเพื่ออะไรมันดูอะไรไม่ออกเลย ดูง่ายขึ้นเยอะ แล้วก็ดูดีขึ้นเยอะนะครับ นะ แล้วก็ที่เคยพูดไปว่าเฮ้ยโอ้โหการ EVO มันกดยากจังระบบล็อกตัวละครนี่คือสุดๆเลยกลายเป็นว่าแก้แล้วนะครับ บอกรายละเอียดครบครันเลย แล้วก็ดูนี่มีวับวับแวมแวมวับวับแวมแวมดูดีขึ้น UI คือระดับสุดยอดเลยนะ แล้วก็ skill tree มีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับ นี่มันไม่ขยับปุ๊บปั๊บแล้วนะ มันจะขยับเป็นแบบเป็นจังหวะจังหวะอันนี้คือดูดีมากนะ แล้วก็เนี่ยโอ้โหผมชอบไปหมดเลย แต่ลักษณะการวิวตัวละครอะไรยังเหมือนเดิมอยู่นะ อันนี้คือผมจะชมก่อนนะ ในสิ่งที่มันแก้ไขแล้วอะไรเงี้ยไอเทมอะไรเงี้ย คืออาจจะใช้ไอเทมเป็นชุดเดิมอยู่นะ มันคงจะแก้ไขยาก มันต้องค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยน อันนี้พอเข้าใจได้ แต่ว่า นี่คือ UI ใหม่ที่มันเป็นกลมๆเนี่ยมันดูน่ารักน่ากดไปหมดเลยนะครับผม แล้วก็Battle Pass ที่เคยแบบดูห่วยแตก แต่ตอนนี้คือดูดีเลยนะสำหรับมีการใช้ Battle Pass ฟรีด้วยก็คือต้องเล่นนะครับ ก็จะได้ตัวละครไป แล้วก็กรอกโค้ดอะไรดูดี ไม่รู้จะพูดยังไงเลย กับการปรับเปลี่ยน UI ใหม่ครั้งนี้คือดูดีมาก แต่อย่างที่บอกนะครับ อะไรที่มันยังเหมือนเดิมอยู่ก็คือ เหมือนล็อบบี้อะไรเงี้ย มันน่าจะ UI สไตล์นี้แล้วล็อบบี้แบบสไตล์เดียวกับ UI จะดูดีสุดๆเลยนะครับ แต่เขาปรับเปลี่ยนมาแล้ว ผมว่าอีกสักพักเลยแหละ เรื่องล็อบบี้อ่ะคงจะไม่ถูกใจผมคนเดียวมั้งหลายๆคนอาจจะโอเคก็ได้นะครับผม แล้วก็ในเรื่องของภายในเกมผมก็ไปเล่นมาเป็นที่เรียบร้อยนะ ภายในเกมก็ดูโอเคเลย มันไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรไปเยอะเลยนะครับ แค่มีความแบบคมของพวก UI อะไรเงี้ย แล้วก็ เรื่องการจัดวางตัวละครดูดีขึ้น เยอะไม่รกไม่รกหูรกตานะครับ แต่อีกอย่างหนึ่งก็คือที่บอกไปนะครับ ปัจจุบันสรุปแล้วคือ Anime Last Stand ไปก้าวหนึ่งแล้วในเรื่องของ UI เนาะผมว่าจะใช้ UI อย่างเงี้ยได้ยาวๆไปเลยจน next gen จน gen ไหนๆก็สามารถใช้ได้อยู่ แต่ที่รู้สึกเลยว่าในอนาคตน่าจะควรแก้ไขผมขอพูดไว้ในคลิปนี้เลยละกันเรื่องของการกดใช้งานอะไรพวกนี้ครับ มันยังมีความหน่วง delay อยู่นะ แล้วก็ตอนไปเล่นนะครับ การวาง unit อะไรเงี้ยยังมีการ lag delay อยู่นิดนึงแบบวางประมาณวิ 1.5 วิหรือ 2 วิอะไรเงี้ยตัวละครถึงจะวางเนาะ แล้วก็ในส่วนอื่นๆผมว่าผมโอเคหมดเลยนะ ไม่มีอะไรติดแล้วครับ เรื่องของ UI ก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว เพราะว่ามันเกิดการแก้ไขแล้วก็แต่อย่างที่บอกเหมือนเดิมนะครับ พวกฟอนต์อะไรเงี้ยมันยังรกตาอยู่ การจัดการของการเดินทำงานใช้งานตรงนู้นตรงนี้อะไรเงี้ยยังไม่ดูดีนะ ต้องพูดตรงๆ คือมาถูกทางแล้วสำหรับ UI แต่อันอื่นผมแค่จะบอกว่ายังเหมือนเดิม ความรู้สึกผมยังเหมือนเดิมนะครับ มันทำให้ผมรู้สึกว่าอยากเล่นนะ แต่แบบ โอ้ยเบรกไว้ก่อนอะแบบนิดเดียวเลยอยากเล่นแล้วมันดูแบบโอเคขึ้นแล้ว แต่แบบเบรกก่อนอะไรเงี้ยแค่ UI นี่คือแบบส่งผลแล้วใช้งานง่ายแล้ว แต่ความรู้สึกของการ delay แล้วก็อะไรหลาย ๆ อย่างที่ณ map ทำอยู่นะครับ มันยังไม่ได้เกิดการแก้ไขเนาะอย่างเช่นมันยังหงุดหงิดเรื่องฟอนต์อยู่ ยังมีอาการ lag หน่วงเล็กน้อย แล้วก็ต้องมีการปรับแก้ในอนาคตอยู่เรื่อย ๆ เชื่อผมสินะ มันจะดีได้ขึ้นมันจะดีไปกว่านี้ ถ้าเขายังใส่ใจอย่างนี้อยู่เรื่อยๆเนาะนี่คือขั้นตอนของการเปลี่ยนแปลงของ Anime Last Stand นะครับผม คือสรุปแล้ววันนี้ก็คือ UI ที่เหลือเหมือนเดิมนะครับ แค่นั้นเลย แต่มันเป็นอีกก้าวหนึ่งนะ อย่างที่บอกเลยคือมันมาหนึ่งแล้วอะต่อไปเดี๋ยวเขาจะปรับแก้ใน patch ต่อไป แต่ผมแค่จะบอกว่าอย่าหยุดนะ คือถ้าหยุดแค่นี้ มันก็จะได้แค่นี้ คือผมไม่อยากแค่ให้ทุกคนเข้าใจว่า UI มันมาหลอกตาแล้วเราจะหยุดไว้แค่นี้ แล้วก็ไม่ให้เขาพัฒนาต่อครับ อย่าให้มันไปอีก อย่าให้มันทำอีก อย่าให้มันแบบเฮ้ยแบบนี้จะไม่ตายนะ Boss Studio ซื้อมาแล้วเคลมมาแล้วจะต้องพัฒนาต่อ จะต้องให้ dev ทำงานกันต่อหรืออะไรเงี้ย ยังมีไฟในการทำงานกันอยู่อะไรเงี้ย ขอให้คาดหวังให้เป็นอย่างนั้นสำหรับผู้เล่น Anime Last Stand ผมยินดีด้วยครับ ยินดีกับสิ่งที่เกิดขึ้นภายใน map เนาะคือมันมีการปรับเปลี่ยนถึง 3 ครั้งอะครั้งแรกก็คือลองและเข้ามา Take over ครั้งที่ 2 ก็เปลี่ยนเป็น UI ตัวสีฟ้า สุดท้ายคือห่วยไม่ดี สุดท้ายคือครั้งที่ 3 คือปรับเปลี่ยนแก้ใหม่ให้แบบว่าไม่ดีใช่ไหมนั้นเจอแบบนี้เลยอะไรเงี้ยมันก็ดูดีขึ้นเลยเป็นเหมือนเกมใหม่เลยนะ นะครับผม ส่วนระบบขอให้แก้ภายในอนาคต คลิปนี้ประมาณนี้เลยครับ เข้ามาไม่อยากพูดเยอะนะ เพราะว่าสุดท้ายคือมันแก้แค่ UI อย่างอื่นยังคงต้องพัฒนาต่อ และผมยังรอกับการพัฒนาของ Anime Last Stand อยู่ ถ้าใครรอรู้สึกว่าเอ้ย patch นี้ทำดูดีขึ้นจริงๆ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ข้างล่าง แล้วก็มาพูดคุยกับผมว่าเออเรื่องของอาการหน่วงอะไรเงี้ย ผมยังรู้สึกอยู่ ผมรู้สึกว่า gameplay มันยังไม่ขนาดนั้นนะมัน อีกนิดเดียวอะไรเงี้ย แต่ก็ต้องดู patch ต่อไปนะ อันนี้คือ patch แรกที่เขาเกิดการแก้ไข หวังว่า patch หน้าจะมีอะไรที่มา touch ใจเราอย่างนี้อีก ส่งตรงถึงความรู้สึกเราแบบนี้อีกนะครับผมยินดีด้วยวันนี้ไปแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย